พัฒ จรัส
อ่านะครับนะผมแนะนำไปจัดนะครับนะป้าพลแฟมิลี่นะครับนะหรือน้องๆเรียกกันว่าป้าพลกวนนี้นะครับนะ
ทิพมณี วิชิต วงงาม อธิการ
ซึ่งวันนี้ซึ่งวันนี้แข่งกันมาทั้งวันเลยนะครับนะตั้งแต่เช้าก็ขอขอบคุณทีมเตว่าเข้ารวมกันแข่งขันทุกทีมนะครับนะ
สมาตุล ณัฐวัฒน์ ทองอยู่ สุรชัย
โค้ชไม่ว่ามาจากนาครนะครับนะไม่ใช่มาจากเนนอ่าเนนป้าทีมมาจากนาครนะครับนะ
มัดชำนาญ รุ่งโรจน์ มุดและ
อ่า
คัสเซีย
เบ้มาทีมมาแล้วก็มาช่วยหลวงปีอาจีนะครับนะหลวงปีอาจีก็ส่งทีมมามากันไล่ๆทีมนะครับนะไม่ว่าคู่มัดคู่อ่าโรงเรียนกาลยาลังสรรค์
เจมนู สำหรับผู้เล่นเฟียนาบายพิรยา ผู้เล่นหมายเลขสิบแปด
ปีกิจนครนะครับนะก็ส่งมาไม่ได้คุยกันพอจะ
ฮาลิฟ อาเด ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามอานิฟ
อ่าจังว่ายุ่งช่วงเถียงนะครับนะแต่ว่าก็ขอขอบคุณมาครับขอบคุณมาทุกทีมเลยนะครับนะ
มามะ ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดอานิฟมามะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่า
ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าฟาอิกเจสมิ
คู่เคกท่อหนึ่งนะครับนะ
ผู้เล่นหมายเลขแปดลุกมานอุเซน
ไล่ๆทีมเดี๋ยวผมไม่ได้กล่าวน้ำนะครับนะ มาจากจานา
ผู้เล่นหมายเลขห้านัสวาเจนิ
จานาปัตตานีหนองหุนตาฮีโร่นะครับนะมาฮอกที่มาเลนสปิริตนะครับนะก็มาปัดแครอบ
ผู้เล่นหมายเลขหก อิรักอาแว ผู้เล่นหมายเลขสิบสามนัตดายเจ
รอบสิบหกก็ถือว่าโอเคนะครับนะ
เกาะบะ
ซึ่งวันนี้ก็มาเจอกันรอบสี่ทีมแล้วนะครับนะเป็นนักเตะ
ผู้เล่นหมายเลขสามอารวะ มาแว ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
ตั้งห้าทีมก็ขัดมาเหลือสี่ทีมสุดท้ายนะครับนะ
เกาชัก อับดุล
ก็เป็น
อามัด
คู่เกรกนะครับนะระวังพี่ระยาซึ่งมาในชุดสีดำนะครับนะ
ผู้เล่นหมายเลขสี่อิรฟานเจลี
พี่ระยามาจากปัตตานีนะครับนะเป็นโรงเรียนพี่ระยานาวีนะครับนะเป็นสั้นขวัญของปัตตานีทั้งชุดนะครับนะนำมาโดยเบดุลนะครับนะกับกะฮาน่านะครับนะก็ขอขอบคุณมากนี่เขามาถูกรอบเลยนะครับนะกับชุดนี้ก็มาถูกรอบเลย
กรรมการมาจากไหน ฮะ ไม่ต้องนะ เอาเดี๋ยวก็รอบชิงก็แล้วกัน เออ
ส่วนเสื้อแดงนะครับนะก็เป็นเจมส์ซ็อกเกอร์นะครับนะถ้าเป็นมวยเป็นไหนก็เรียกว่าทุกคู่มากับคู่นี้พอเจมส์ซ็อกเกอร์นี่ก็เป็นชุดอาใจอยู่ของ
ของสมาคมหรือของอะไรเราเรา
เยาวชนสิบห้าปีสิบสี่ปีตั้งชุดนะครับนะชุดนี้เป็นเจมส์ซ็อกเกอร์นะครับนะ
ชมรมอะไรนะ ครูพาณิชย์ปราณีต
นำทีมมาโดยโค้ชเล็กนะครับนะหรือผู้จัดการทีมเล็กนะครับนะก็
ปราณีตนะ ครูตาล
มาก็ขอเชิญชมได้เลยนะครับนะเป็นคู่รอบรองที่ทุกคู่มาครับ
ผู้หญิงเหรอ อ๋อ
ถึงคู่ที่สองแต่เดี๋ยวจะเป็นอาจะเป็นหน้าหน้านะครับนะหรือดีเซตวันจากกีฬาตังนะครับนะก็สุดยอดเหมือนกันครับทีมนี้
นานาชาลานยา
มาพบกับทีเอสปอนนะครับนะของน้องบีฟนะครับนะน้องบีฟนายตำรวจนะครับนะของ อ่าการนำมานะครับนะก็เข้ารอบรองอะไรกันนะครับนะครับพอพนาหน้าทุกคู่อีกคู่นึงเหมือนกันนะครับนะคู่สอง
สำหรับกรรมการผู้ตัดสินนะครับได้รับเกียรติจากชมรม
ก็ขอชมได้เลยนะครับนะก็ขอ
ของครูตาล นะครับ
ก็ขอปิด อ่าการ พูดคุยอะไรก่อนนะครับนะเคยชมชมได้เลยครับขอให้
ได้นะ เออ
กด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผมด้วยนะครับนะป้าบอลแฟมิลี่ฟุตบอลคลับนะครับนะ
เอาละครับ
การอบหน้าจากสิบเจ็ดปีนะครับนะสมัครกันมาได้เลยนะครับนะรุ่นสิบสาม
รอบรองชนะเลิศกรรมการเริ่มเป่าทำการแข่งขันแม่ทักทายไปก่อนเลย
รุ่นสิบสามอ่ารุ่นสิบเจ็ดปีวันที่สิบสามนะครับนะสิบสามกันยาเชิญนะครับนะตักมาได้เลย
เสื้อเหลืองนะครับ เฟียน่า เสื้อแดงแจมซ็อกเกอร์ ได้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 แล้วตรงนี้ หมายเลขยี่สิบสองหลอกหลบลูกนี้ลอยที่ยิงไม่เข้านะครับโอ้ ลูกนี้ไปสวยครับ โอ้รักษาประตูเปิดบอลยาวมาเลยลูกมาอยู่ที่แจมซ็อกเกอร์หมายเลขสิบแปด หลอกดึงลากส่งมาให้กับยิงแม่ลูกนี้ชนเสาอีกทีโอ้โห ออกนำเลยครับออกนำอย่างรวดเร็วโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละครับซ็อกเกอร์ โอ้ ออกนำในนาทีแรกของการแข่งขันเลย ต่อเลยครับ
เป็นหนึ่งศูนย์เลยนะครับนะเสื้อสีแดงนะครับนะ
เปียนา เปียฮาน่าทุ่มโดยหมายเลขสาม ยิง ลูกอยู่ที่ ได้ทีครับแจมซ็อกเกอร์ลากขึ้นมาหมายเลขเก้าหลอกดึงยังไม่ส่งคืน เปิด ไม่ทันนะออกยังได้อยู่ลูกนี้ยิงไม่โดนโอ้ย ออก เฟียน่าทุ่มเข้ามา ดึงบอลลงสวยครับ แจมซ็อกเกอร์บังบอลไว้ได้ หมายเลขสิบสองหมายเลขยี่สิบสองนะครับ เฟียน่าได้ทุ่ม ทุ่มกันมาลูกนี้แจมซ็อกเกอร์สกัดจังหวะเดียวมาที่ หมายเลขยี่สิบสอง ลากบอลดึงบอล หลอกอีกทีหลอกอีกทีส่งลูกนี้ลกล็อกมาได้ที่มายิงโอ้โห ชนคาน โอ้ย โอ้ยหมายเลขสิบแปดดีสุรชัย โอ้ยลูกนี้ยิงเต็มข้อเลยครับชนคานนะครับ เปิดไปที เฟียหน้ามง ได้ฟาวล์ เฟียน่า จะได้เตะขึ้นมาครับลูกนี้ โอ้ผู้รักษาประตูรับลูกกระชอก ลูกนี้ กรรมการ เป่า ให้แจมซ็อกเกอร์ แจมซ็อกเกอร์เปิดยาวเลยครับไม่ผ่าน สกัดออก
ปากกากำลังไปไหนวะ
เฟียหน้าหมายเลขสามทุ่ม ได้บอลดึงบอลแล้วเชิญกับหมายเลขเก้าล็อกลบยิงโอ้โห ลูกนี้หมายเลขเก้าศิวกรศิวกรหลอกยิงสวยจริงๆ ใครด้วย เอาละครับ แจมซ็อกเกอร์ออกนำแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ เฟียน่าจะเอาคืนได้ไหม โอ้โห เล่นกันมาทั้งวันเรี่ยวแรงยังไม่มีหมด เฟียน่าหมายเลขเจ็ดแย่งบอลกับหมายเลขยี่สิบสองลูกหมายเลขยี่สิบสองแย่งบอลไปได้หมายเลขยี่สิบสองได้บอลอยู่พาบอลหลอกลุกยังไม่ส่งยังไม่รู้จะส่งให้ใครเปิดสวยครับตรงนี้ไม่ทันนะครับหมายเลขสิบแปด โอ้โหสุรชัยไม่ทันครับลูกนี้ เฟียน่าเฟียน่าสวยครับ เฟียน่าหมายเลขสี่หลอกดึง ไม่รู้จะคืนใครคืนกับหลัง หมายเลขสามคืนกับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูคืนที่หมายเลขสามหมายเลขสามคืนเข้ากลางลูกนี้หมายเลขสี่ลบ แจมแจมลูกนี้เฟียน่าโอ้ยพาลูกออกนะครับ แม่ลูกโดดบังไว้ลูกนี้ออกหมายเลขสิบแปดโอ้โห แม่ยิงทุกจังหวะเลยครับสุรชัย เฟียน่าผู้รักษาประตูเปิดไว้ให้กับกองหลัง เปิดเปลี่ยนมาไม่ไม่ทันซะแล้ว หมายเลขเจ็ดไม่ทันนะครับ หมายเลขเจ็ดเกาชัด รับบอลได้สวยครับหลอกหลบเข้าในหมายเลขสิบแปดทำไงหลอกดึงที่ส่งไปหมายเลขเก้ายิงไม่เข้า เข้าหน้าต่าง เฟียน่าเฟียน่าเปิดไม่ถึง โอ้ยผู้รักษาประตูเปิดมากับหมายเลขสิบแจน ตอนนี้อยู่ในครึ่งแรกนะครับ แจนซ็อกเกอร์ลูกนี้หลุดเดียวโอ้ย เอาแล้ว ลูกนี้ เกิดผิดพลาดโอ้โหลูกนี้ กองหลังผิดพลาดโดนลงโทษเลย เอาละครับออกนำได้สามประตูต่อศูนย์ โอ้โห หมายเลขอะไรเดี๋ยว หมายเลขอะไร หมายเลขสิบนะครับเมื่อกี้
เซฟด้วยเซฟด้วยเซฟด้วย
นภัส
ไม่เอาหลังไม่เอาหลังไม่เอาหลังไม่เอาที่บอลที่บอลได้ได้
หมายเลขไปแล้วครับเฟียน่ายิงโอ้ยเกือบไปนิดเดียว แม่เซฟด้วยเท้า สุดยอด
ตัวตัวไปแล้วเท้ายังอยู่
ตัวล้มไปแล้วเท้ายังอยู่
เอ้ยที่บ้านผูก็เปล่าเป็นทีมมาไหมนะบ้านผู
เจนเจนเปิดมาสวยครับเลยเบิร์ดอีกทีศิวกร ยิงกองหลังยังได้อยู่เฟียน่าเฟียน่าเฟียน่าลากขึ้นมาเปิดมาหมายเลขหกหมายเลขหกดึงหลอกคืนยังได้อยู่หมายเลขสามกรรมการเป่าเลยครับ โอ้โหเล่นกันยิ่งกว่าในทีวีซะอีก ไปแล้วครับหมายเลขสิบนภัสนภัสโดนแย่ง ผู้รักษาประตู เปิดบอล ยกบอล ให้กับเพื่อนแม่โดนสกัดไว้ได้ ทุ่มก็มา
ภาษาเดฟินอะไร
มาที่หมายเลขสิบดึงบอลสวยครับลองอีกที แม่คืนกับหลังเบิ้ลอีกทีไม่ทัน หมายเลขหกจะได้ทุ่ม จิรัตน์เป็นผู้ทุ่มยิงโอ้ย ไม่เข้าอีกแล้ว <laughs> เฉียวไปเฉียวมาก็เฟียหน้า เปิดมุมถงเข้ามายิงอีกทีไปโดนกองหลังยังอยู่ที่จิรัตน์ยิงโอ้ยเข้าไปแล้วเอาเลยครับตีไข่แตกเลยครับสามประตูต่อหนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้ว ไล่มาแล้วนะครับ เปิดกรรมการเป่านกหวีดหมดครึ่งแรก
แก้เกมมันต่อครับ
เอาละครับแจนซ็อกเกอร์นำเฟียน่าอยู่สามประตูต่อหนึ่ง นะครับ
เป็นงานหนักของโค้ชพิรยาครับ
ตอนนี้โค้ชพิรยาคิดหนักเลยครับ
อ่าแมตช์ครึ่งแรกนะครับนะก็เป็นแจมซ็อกเกอร์นำอยู่สามหนึ่งนะครับนะเป็นบอลดูเดือดมากับบอลระบบตั้งโคนะครับนะระวัง
จะแก้เกมยังไงนะฮะ ในครึ่งเวลาหลัง ตอนนี้แจนซ็อกเกอร์บอกว่าเฮ้ยเบาๆเบาๆ
อ่าแจมซ็อกเกอร์นี่มาในชุดสีแดงนะครับนะเป็นหาดใหญ่อยู่ทั้งทั้งชุดนะครับนะหาดใหญ่อยู่ในติดชุดแจมซ็อกเกอร์นะครับนะของอะคาเดมี่ก่อนนะครับนะ ถึงอ่านำอยู่สามหนึ่งนะครับนะพออ่าพิรยาก็ตีใกล้แตกมาแล้วก็แมตช์ครึ่งแรกนะครับพิรยาก็มาจากเด็กสั้นพันปัตตานีนะครับนะโรงโรงเรียนพิรยานาวีนะครับนะ อ่าก็นำมาโดยเบดุลนะครับนะก็ สามหนึ่งอ่ะนะว่ามีโอกาสเลยนะครับนะแต่ว่าไม่ท้อไม่ท้อยแล้วก่อนนะครับนะมีโอกาสว่าจะถึงลูกโทษหรือไม่นะครับนะแต่สามหนึ่งนะครับนะสู้บอลสู้นะครับนะบอลใจสู้มากๆพี่ระยะชุดนี้ก็มาสู้เต็มร้อยทุกคนนะครับนะ ถึงเสื้อแดงก็สู้โซกเกมนักมาตลอดนะครับนะแต่ก็ไม่ถอยนะครับนะแล้วก็ไม่ใช่อารมณ์ร้อนนี่คือเด็กอยู่ในวินัยนะครับนะ เนี่ยแบบนี้ครับแต่ว่าต้องการเลยแต่ว่าสุดยอดมากๆของเทคนิคโค้ชนะครับนะก็ ก็พอกันครึ่งหลังหลังนะครับนะก็นำอยู่สามหนึ่งนะครับนะ
เป็น กดค้างตรงนี้เหรอ <laughs> นี่มันว่ากดค้างเลย
มาดูการแก้เกมกันนะครับ
เอาละครับในครึ่งแรก นะครับคู่ รอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับ แจมซักเกอร์นำ เฟียนาบายพิริยาสามประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับ เรามาชมกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังนะฮะ ดูซิว่า เฟียนาโค้ชแก้เกมมาเล่นในรูปแบบไหนนะครับ
เราไลฟ์สดอยู่พูดถึงชาวโซเชียลด้วยไลฟ์สดอยู่ของเพจป๋าพร ไลฟ์สดอยู่เพจป๋าพร
ครับ
ถึงให้พูดถึงชาวโซเชียลที่ดูอยู่เราอยู่เขาดูอยู่ด้วย
อ๋อ
เสียงพูดเข้าหมดเลย
นี่อะไรมา นี่อะไรมาตัวเล่นใหญ่เดี๋ยวเล่นเอียดแต่เท่า
ครับตอนนี้
ตัวเอียด
ฟุตบอลรอบรองชนะเลิศนะครับ
นี่อะไรไหมนี่อะไรไหม
เรากำลัง
วิ่งบอลมาได้
ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ที่แบบของร้านมันได้ไหม
ชาวโซเชียลของทีมงานป๋าพรนะฮะสามารถที่จะ
สามารถกวักได้
เปิด ชมได้นะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
เล่เล่
ชาวโซเชียลของทีมงานป๋าพรนะครับแล้วก็
ว่าอยู่แถวเลื่อน
ทีมฟุตบอลทั้งหมดนะฮะที่ร่วมการแข่งขันนะครับสามารถที่จะเปิดไปดูได้นะฮะ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้รอบรองชนะเลิศคู่แรก นะครับอยู่ในครึ่งเวลาหลังแจมซ็อกเกอร์ชุดสีแดง พบกับเฟียนาบายพิริยา อยู่ในเสื้อสีดำ
คิวอะไรไหม
ครับตอนนี้แจมซ็อกเกอร์นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งอยู่ในครึ่งเวลาหลังของครึ่งแรกครึ่งครึ่งหลังนะครับช่วงแรก เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เราพักครึ่งแล้วมาดูที่ว่า ทาง เฟียนาแก้เกมมารูปแบบไหนนะครับ หมายเลขยี่สิบสองทักทายลูกนี้ เอาละครับ หมายเลขสี่จะเป็นผู้ทุ่ม ทุ่มเข้าไป เฟียน่าโมได้ยิงโอ้ยลูกนี้ โอ้ยเข้าไปอีกแล้วนะครับแจมซ็อกเกอร์หมายเลขแปดนะครับอาธิการ โอ้ ลูกนี้ ยิ่งกว่าลูกใบไม้ร่วงซะอีกนะครับ โอ้โหลูกนี้เปิดมาแล้วก็ไม่เหลือ
ยืมไปตัดยางดีครับคมจังเลยครับ
โอ้โหลูกนี้สันโวได้คมกริบเลยนะฮะ
ถ้าเป็นมีดอีกยางก็ไม่ต้อง
ยิงดีเหลือเกินนะครับ แม่ วอลเล่ลูกนี้สวยนะครับ ทุ่มเข้ามา ฟีฮาน่า หมายเลขแปดแจมซ็อกเกอร์จะได้เป็นผู้ทุ่ม ทุ่มเข้ามา อธิการทุ่มลูกยังอยู่ที่ รุ่งโรจน์ เฟียน่า เฟียน่าจะได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามา ลูกเลยมาถึงแจมซ็อกเกอร์ลองดึงลูกนี้ยิงโอ้ยเข้าอีกแล้ว ยิงเป็นเข้า โอ้โห แจมซ็อกเกอร์
หมายเลขเก้าชื่ออะไรวะ
หมายเลขเก้าครับ ศิวกร โอ้โหยิง ยิงเป็นเข้านะฮะ โอ้โห เอาละครับเรามาดูว่าฟีฮาน่า ฟีฮาน่าจะเอาคืนได้ไหมพาขึ้นมายิง ไม่ผ่านนะครับกองหลังบล็อกไว้ได้ หมายเลขยี่สิบเก้า ทุ่มกลับมา คืน หมายเลขเก้า เปิด เฟียน่าออก ทุ่มกันมาเฟียน่าโมไว้ได้ลูกเลยมาถึงแจมซ็อกเกอร์ออก เฟียน่าหมายเลขหกทุ่ม แจมซ็อกเกอร์สกัดไว้ได้ ผู้รักษาประตู รับไว้สวยนะครับลูกนี้เปิดเกมมาเลย โอ้โหแจมไม่ว่าจะเปิดไปทางไหนครับแจมซ็อกเกอร์สามารถที่จะเก็บบอลไว้ได้หมดเลย เบิ้ลต่อไปเพื่อนทางปีกขวา ศิวกร ไม่ได้นะครับลูกนี้เฟียน่าสกัดออก ทุ่มกันมาแจมซ็อกเกอร์ ลูกนี้ปล่อยออกนะครับ เซ่นึงเลยใช่ไหม เซ่อะไร อันนี้แจมซ็อกเกอร์นำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับอยู่ในครึ่งเวลาหลัง
ส่งตัวจี๊ดลงมาแล้ว
เปลี่ยนตัวครับส่งตัว จีจานลงไปเลยครับหมายเลขสิบสาม ตัวทำเกมมา ตัวทำลายเกม ลืม
โดนโดนชึกแล้ว
เอาละครับเฟียน่า ส่งมาหมายเลขหก ดึงบอล เห็นไหมถ้าผมไม่ใช่นักบอลโดนแน่ หมายเลขห้าลองดึงออก บรักษาประตู นะครับเปิดบอลไปให้กับ แบ็คขวาขึ้นมา มาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เปิดยาวเลยให้กับศูนย์หน้าพักบอลหน้าอกไว้สวย เอามาการเป่าครับลูกนี้ ฟาว เฟียน่าได้บอลนะครับ ส่งมากับหมายเลขหก หมายเลขหกลากขึ้นมาลากขึ้นมาพาไปเองหมายเลขหกยังได้บอลอยู่เปิดผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับออก ทุ่มเข้าไปลูกนี้ผู้รักษาประตูชกออกมาได้ ยิงอีกทีโอ้โห กองหลังโม่ไม่ได้ ไม่เข้า แม่ลูกนี้น่าจะเข้า ไม่เข้า
ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องย้ำ
เปิดผู้รักษาประตูไม่มีใคร
เบอร์เก้าไปไหนหนอ
โอ้ โห เฟียน่าไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับตอนนี้ ส่งหมายเลขสิบห้าลงไป หมายเลขหกออกมาพัก หลอกสวยหมายเลขแปดดึงบอลสวยครับส่งกลาง หมายเลขสิบห้ายังได้บอลอยู่ หลอกสวยครับลูกนี้โอ้ไม่ผ่านนะ
ทุ่มผิดครับ
ทุ่มผิดครับทุ่มผิด ยังอยู่ในสนาม เฟียน่าฟีฮาน่าส่งคืนเฟียน่าลากเข้ามาเปิดยิงไม่ผ่านกองหลังสกัดมาได้ยังได้อยู่เฟียน่าเฟียน่าเฟียน่าเปิด โม่ไม่ได้เฟียน่าอีกทีเฟียน่ายังได้อยู่ เฟียน่า เฟียน่าลงล็อกพาขึ้นมา ว้าว
ออก
อ๋อ ทาง โอ้เฟียน่ายังยังตามอยู่ครับหนึ่งประตูต่อสี่หมายเลขสิบห้าเปิดสวยครับลูกนี้ตามไหนไม่ทัน ผู้รักษาประตูกำลูกไว้แน่เลยเปิดให้เพื่อน ออกทางปีกปีกขวาส่งให้กับศูนย์หน้าไม่ผ่านเฟียน่าสกัดไว้ได้โอ้โห ก็ใช้ความหนาเป็นประโยชน์นะครับหมายเลขสิบสาม
ไปเหนื่อยครับ
อ่าใช้เหลี่ยมนะครับใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมเหลี่ยม ประจำบ้านเราบอกใช้เหลี่ยม เดี๋ยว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 
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วสี่สอง
เอาแล้วครับได้มาแล้วนะครับสี่ประตูต่อสอง เลยไม่ทัน สนุกแล้วครับตอนนี้สี่ประตูต่อสอง ห้าห้าสอง ห้าสองนะครับสกอร์นับไม่ทันห้าสอง ขอโทษนะครับห้าสองนะฮะ ใช่สองไหมจ๊ะ ห้าสองเลย
เพราะเมื่อกี้สามอยู่แล้วบาง
ห้าสองครับ เอาละครับแจมซ็อกเกอร์ยังไม่เพลาการบุกนะครับ
จะทำประตูที่หกใช่ไหม
ยิงผู้รักษาประตูเซฟไว้สวย โอ้โหถ้าเป็นผมปล่อยแล้วครับลูกนี้
ครึ่งโหลมันจะได้ครึ่งโหลไหมถามดูดิ
<laughs> เปิดอีกที ยิงโอ้ย ไม่โดน จะได้ครึ่งโหลไหมเรามาลุ้นกันนะฮะแล้วก็ดูซิว่าเฟียน่าจะเอาคืนได้ไหม หมายเลขยี่สิบสามหลอกหนึ่งหมายเลขสิบหกไปกับบอลหมายเลขหลอกหลอกอีกทีหมายเลขหกคืนหมายเลขสี่มากรรมการเป่านกหวีดหมดการแข่งขันหมดเวลารอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่ง ผลการแข่งขันนะครับแจมซ็อกเกอร์ เอาชนะ
ไปเลี้ยงหลักไปเลี้ยงหลักไปเลี้ยง
เฟียน่าบายพิรยาห้าประตูต่อสอง